อยากสําเร็จทําตามคนสําเร็จก็แล้วแต่หนูไม่สําเร็จสักทีจะทําอย่างไรดีคะคลิปนี้มีคําตอบค่ะโอ้โหต้องบอกว่าคําถามนี้เป็นคําถามอีกหนึ่งคำถามที่ยอดฮิตมากๆค่ะคู่ขาหนูทําตามบทเรียนของครูแล้วนะคะคู่ขาหนูก็เดินตามคนประสบความสาเร็จนะคะหนูว่าหนูทําเป๊ะเลยคะ่ะหนูเรียนเยอะมากเลยคะ่ะทําไมหนูถึงไม่สําเร็จแบบคนที่เขาทําแล้วเขาก็สําเร็จกันทําไมมันถึงไม่ใช่หนูสักทีคลิปนี้นะคะ เราตั้งใจฟังเปิดหูเปิดจิตเปิดใจเปิดอารมณ์ระดับ HD นะคะฟังคุสิตาค่ะอีจวงขาวันนี้นะคะสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงคุณตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในชีวิตคุณคืออารมณ์ของคุณ จริงหรือเปล่าคะอารมณ์ของคุณเป็นตัวควบคุมผลลัพธ์คุณมาโดยตลอดคะ่ะคุณมักจะเป็นทาสของอารมณ์คะ่ะงุนงิดหัวเสียเพรียจิตคะ่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่งุนงิดคะ่ะอารมณ์ดีไม่ได้เบิกบานไม่เกิดคะ่ะความสำาราญตะหลดเปิดเบิงไปไหนก็ไม่รู้แต่อยากจะประสบความสําเร็จคะ่ะคุณสังเกตดูไหมคะแค่ท่าเดินของคุณก็บ่งบอกแล้วค่ะว่าคุณจะประสบความสําเร็จหรือเปล่าแค่การพูดของคุณก็บ่งบอกแล้วค่ะว่าคุณจะประสบความสําเร็จใช่หรือไม่แค่การเรียนรู้ด้วยภาวะเฉยชา เฉยเมยแล้วหวังว่าจะประสบความสำเร็จบ้าบอมาก the impossible ค่ะเป็นไปไม่ได้ค่ะโทนี่โรบ,บินบอกว่าเขาสามารถมองเห็นคนคนนี้แค่ท่าเดินรู้เลยว่าคนนี้ล้มเหลวหรือสำเร็จ นั่นหมายความว่าแค่ภาษากายของคุณภาษาคาพูดของคุณพลังงานของคุณมันต่ํามากค่ะมันต่ํามากค่ะจนคุณเองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ถามตัวคุณค่ะเวลาคุณเรียนกับคนสําเร็จคุณมีพลังขึ้นหรือคุณอยู่ที่เดิมคุณเรียนกับคนสําเร็จคุณตื่นเต้นหรือคุณเฉยเยคุณเรียนกับคนประสบความสําเร็จค่ะคุณลงมือทําชนิดที่ว่ามันเป็ดไปได้หรือคุณลงมือทําสักแต่ว่าทําถ้าวันนี้คําตอบมันคือสิ่งหลังที่ครูพูดค่ะก็เรียนไปอย่างนั้นภาวะตื่นเต้นไม่เห็นมีเลยเออ ก็ทำทำไปอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะเรียนให้ตายเรียนกี่ร้อยครูต่อให้เรียนกับมหาศาสดาของโลกคุณก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะเพราะภาวะจิตของคุณมันปิดค่ะภาวะจิตของคุณมันปิดค่ะภาวะใจของคุณมันไม่ได้ค่ะคุณไม่รีเซ็ตตัวเองคุณแค่อยากได้ผลลัพธ์แต่คุณไม่รับผิดชอบผลลัพธ์ด้วยการลงมือทําการลงมือทำอคนประสบความสำเร็จค่ะไม่มีคนประสบความสำเร็จของโลกคนใดที่เขาทํา สั่งแต่ว่าทำทาชุยชยททํงทรงค่ะแต่เขาทําด้วยหัวใจทําด้วยหัวใจเห็นความตื่นเต้นเร้าใจในเป้าหมายค่ะและรู้ว่าแม่งเป็นไปได้แน่นอนลองถามตัวเองค่ะว่าคุณเรียนรู้และคุณตื่นเต้นได้หรือเปล่าและถ้าหนูไม่ตื่นเต้นหนูทําไงก็สั่งให้ตัวเองตื่นเต้นสิก็สร้างให้ตัวเองตื่นเต้นสิ ก็ทําให้มันรู้สึกตื่นเต้นสิตื่นเต้นเหมือนคุณไม่เคยเจอมันมาก่อนเหมือนคุณเจอคู่รักหรือคุณอยากจะมีเนื้อคู่คุณเจอแฟนครั้งแรกเนี่ยคุณรู้สึกยังไงอารมณ์นั้นแหละแต่ถ้าคุณเรียนรู้กฎจักรวาลมาเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแล้วคุณก็ไม่ตื่นเต้นนั่นหมายความว่าคุณไม่เคยได้ผลลัพธ์อะไรเลยคนได้ผลลัพธ์จริงๆเขาตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะแต่คุณไม่พร้อมจะสร้างผลลัพธ์งหคกคุณจึงไหมตื่นเต้นดังนั้นแล้วแต่คุณค่ะนะคะบทเรียนที่ครูสอนเป็นบทเรียนที่ครูเอง พลิกชีวิตจากการลงมือทาครูไม่ใช่นักเรียนรู้ที่เรียนแล้วไม่ทําครูไม่ใช่คนเรียนสูงครูจบแค่ม .6 ค่ะแต่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะครูทํามากกว่าเพราะครูรู้สึกมากกว่าเพราะครูมีพลังงานสูงมากกว่าค่ะที่สําคัญค่ะครูทาไม่เคยหยุดค่ะและครูตื่นเต้นทุกเป้าหมายที่ครูทําค่ะครูจึงฟาดทุกเป้าหมายแบบเรียบค่ะดังนั้นใครมาใหม่นะคะอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะไปดูคลิปมหากรรมยีบวันนะคะโปรแกรมจิตวิชิตความมั่งคั่งกับครูจิตามหากรรมก็อดพาวเวอร์คอร์สนี้ทำให้ครูปลดหนี้ได้10ล้านค่ะคุณสาามรรรถเเีียนพื่อับ พลังงานสดๆดพลังความตื่นเต้นเร้าใจในเป้าหมายใหม่นะคะที่เพจคุจิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ YouTube คุณิตาลอออฟยู i v เวิรค่ะขอชมคลิปปีได้ที่ www.teacherstar.com ค่ะเชื่อเหลือเกินว่าคลิปนี้จะทำให้คุณตื่นค่ะอีสี่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ